มันอยู่สองพันนะอาจารย์ มาเบิ่งกันว่าตอนแรกสิเป็นแปดพันหรือหมื่นสองอาจารย์
เอา
ต้องติดตามนิ่งแล้วเอ๋
เอาละครับมาดูเรือคู่นี้ครับล่องน้ำแดง เรือดีนาวาศักดิ์สิทธิ์ครับล่องน้ำน้ำเงินเทพนรสิงห์แปดแปด
โอ้
เอาละครับคู่นี้ดูสิว่าตลาดหุ้นจะปั่นป่วนหรือเปล่า
หลายๆสนามคู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศกันมาแล้ว
ใช่ ผู้บรรยายก็นั่งไม่ติดแล้วครับเพราะว่า
ลม
คู่นี้ใช่ คู่นี้เขาจะห้ำหันให้กันดู
อ่า
เรือลาวอยู่ฝั่งไทย เรือไทยอยู่ฝั่งลาวอ๋อ มาแล้
วมาแล้วท่านผู้ชมผู้เชียร์ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านก็บอกว่าเรือดีมีคำนำหน้าว่านาวาศักดิ์สิทธิ์จากพี่น้องสปปลาวให้อยู่ในร่องน้ำสีแดงฝั่งประเทศไทยใส่กับเรือนอรสิงห์แปดแปดจากเสาให้สระบุรีเปิดผายแรงฝุ่นตลบกบแม่น้ำโขงออกมาแล้วกระจุยกระจายออกมาแล้วไว้ว่าบ้าเที่ยวนี้เขาบอกว่านรสิงห์แปดแปดร่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงแสงขึ้นมาเปิดผายแรงแสงขึ้นมานาวาศักดิ์สิทธิ์ว่ายังไงจะไล่อะไรปะไนกี้จะไล่ขยี้กอดขอหอมแก้มกอดขอหอมแก้มเสาให้สระบุรีในนามของเทพนรสิงห์แปดแปดได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยดูสิว่าล่องน้ำแดงเรือดีนาวาศักดิ์สิทธิ์จากพี่น้องสปปลาวใส่กันกับเรือดีเทพนรสิงห์แปดแปดตาโขนตาหลีตาโขนตาสับตาโขนตาบดตาโขนตาเบียดตาโขนตาเสียดตาโขนตาแซงลุยแหลกแลกกันมาลุยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีนาวาศักดิ์สิทธิ์ล่องน้ำน้ำเงินแปดแปดหนีแล้วจ้า
แปดแปดหนีได้หนีได้รอดปลอดภัยไหมสำหรับแปดแปดขณะนี้นาวาศักดิ์สิทธิ์รู้ตัวว่าเราเริ่มเคาะเริ่มบดเริ่มพัดขึ้นมาเริ่มพัดขึ้นมาหัวเรือแบกน้ำแตกกระจุยกระจายกระเจิดกระเจิงขนาดนี้ขนาดนี้ดูไม่ออกบอกว่าได้ใครเป็นหมู่กำจ่าใครเป็นผู้ว่าหรือได้อำเภอใครเป็นบลเมืองไปหรือเป็นเครือตดหมากันนี้มองด้วยสายตาหัวเรือเสมอกันอยู่จ้า
เอาละเว้ยมาบอกกันว่าตู้ เอ ที เอ็ม สิเป็นยังไงตอนนี้ตอนนี้ในน้ำของนาวาศักดิ์สิทธิ์แสงเพชรเจ้าผู้ระเบิดจะแซงขึ้นมาจะแซงขึ้นมาต้องถามว่าใจของนายบริสิงห์แปดแปดจะกี้จะจะเป็นยังไงตอนนี้คู่กี้สุสีจะบังดีๆหัวเพียงหัวแล้วอาจารย์ได้
โอ้ยคู่ขี้สูสีบอกว่าดูดีกว่าต้องห้องน้ำแดงนาวาศักดิ์สิทธิ์นาวาศักดิ์สิทธิ์นาวาศักดิ์สิทธิ์เปิดผายเลยจะแซงเปิดเลยแปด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 ศักดิ์สิทธิ์แปดแปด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 ศักดิ์สิทธิ์เรือทั้งสองลำ
พวดเข้าเส้นชัย
เชิญผู้จัดการเรือทั้งสองลำมาที่จุดตัดสินครับเรียนเชิญ
ใจ จะขาดแล้วเอ้ย
โอ้
บอกแล้วบอกแล้ว
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
มิรอช้า
ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้คือเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ครับในนามของเรือ
เทพนรสิงห์แปดแปดโอ้ย
ดูสิว่า เทพนรสิงห์แปดแปดเดินทางไกลมาหลายร้อยกิโลครับ
เจ้า
จากอำเภอเสาไห้ สระบุรี จะมาพายกับเรือดีครับนาวาศักดิ์สิทธิ์จากบ้านไซสถาน นครหลวงเวียงจันทร์ ลงมาแล้ว
กมาแล้ว
เอาละเว้ยผู้ชมผู้เชียร์ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านมาดูเรือคู่นี้คู่ที่สามสิบเจ็ดล่องน้ำแดงในนามไม่หนุ่มหน้ามนคนรูปงามเดินทางมาจากเสาให้สระบุรีในนามของเทพนรสิงห์แปดแปดใส่กับเรือพี่น้องนครหลวงเวียงจันทร์ในนามของเรือนาวาศักดิ์สิทธิ์เรือดีของพี่น้องประเทศลาวเขาบอกว่าจัดอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเปิดผายแลกกระจุยกระจายกันออกมาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยดูสิว่ากระจุยกระจายผายกันออกมาแล้วเว้ยคู่นี้มันมันแล้วเว้ยคู่นี้ทำไมตลาดหุ้นปั่นป่วนแล้วไม่ลงน้ำได้ลงน้ำแดงเทพนรสิงห์แปดเสาให้เจอกับลงน้ำน้ำมันนาวาศักดิ์สิทธิ์สปปเราต่างคนต่างหนีต่างคนต่างสับหัวเรือเสมอเสมอกันมาแล้ว
เอาละเว้ยบอกว่าคู่เอกไผ่สีเป็นไผ่ในนามของเทพนรสิงห์แปดแปดเทพนรสิงห์แปดแปดจากจังหวัดเสาไห่สระบุรีจังหวัดจังหวัดสระบุรีตอนนี้ตอนนี้ตีแหงจะแซงขึ้นมาตีแหงจะแซงขึ้นมาส่วนอีกลำหนึ่งในนามของนาวาศักดิ์สิทธิ์แสงเพชรเก็บกู้ระเบิดตอนนี้ตีแหงแซงหนีแต่ว่าสีนี้รอดบ่รอดมาบังน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เอาเขาบอกว่าแปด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 ไม่ใช่เสียงแต่แต่เป็นเสียงเรือเอาแล้วนาวาศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ยอมนาวาศักดิ์สิทธิ์อัดอัดอัดขึ้นมาตามสายตาเขาบอกว่าคู่ขี้สูสีซะเหลือเกินเทพนรสิงห์แปดแปดดูดีกว่าเล็กน้อยเหลือมันมานิดนิดนิดแต่ยังยังอีกประมาณห้าสิบเมตรจะสุดสุดท้ายแล้วเว้ย
เอาห้าสิบเมตรสุดท้ายบอกว่ายังสูสีสูสีร่องน้ำแดงเทพนรสิงห์แปดแปดไล่บทไล่เบียดไล่ ไล่มาเรื่อยๆเทพนรสิงห์แปดแปด
นาวา
แปดแปด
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 นาวา
เรือทั้งสองลำก็พรวด
เข้าเส้นชัย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเรือทั้งสองทีมครับ
แล้วเอ้ย
นั่น
ใจจะขาด
นั่น
แล้วเอ้
นั่นนั่น
ยอะไรจะเกิดมันก็เกิด
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
สิริเท่าไรเนาะบาดนี้เนาะ
กรรมการผู้ทรงเกียรติเป็นรอช้าตัดสินให้เรือชนะ ในเที่ยวนี้คือเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ในนาม
ของเรือ
นาวาศักดิ์สิทธิ์
แม่ขอ
นั่น
ขอบคุณครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
โอ้โห
เอา